ตอนนี้สินค้ามาแล้ว อันนี้สภาพสินค้าโดยรวมนะครับ ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์กันรอยนะครับ ลูกค้าได้รับเครื่องแล้วก็ไปลอก ก่อนใช้งานจริงได้เลยนะครับ สภาพสินค้าโดยรวมไม่มีตำหนินะครับ ก็จะมี คู่มือให้ ตัวนี้ก็จะเป็นโมนะครับ มี หลายแบบ1รู2รู3รูแล้วก็จะมีในแบบที่แบบให้ลูกค้าไปเจาะ เอาตาม ขนาด ที่จะใช้ก็ได้นะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเทสการทำงานดูนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นในส่วนของการหมุน ตัวนี้ทำงานร่วมกับสายพานนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการตัด ลูกค้าต้องการความยาวเท่าไหร่ก็ตั้งตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นวินาที สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ